กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะคะจ้าวันนี้ก็มาพบกับยายหมวยอีกเช่นเคยเนาะ วันพฤหัสที่แปดเดือนเจ็ด หกสี่นะจ๊ะแนวทางรัฐบาลเวียดนามสามนอยบนล่างไปกลับนะคะวงเล็บฟรีถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงตัวเลขเกิดจากการคำนวณและสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะคะถ้า ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านได้เนาะ เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเนาะ แล้วก็ วันนี้ยายให้เด่นเจ็ดหนึ่งเนาะฟันเจ็ดหนึ่ง สองสามศูนย์ห้า เก้าศูนย์หนึ่งแปดนะคะสามตัววันนี้ เขียนให้ห้าศูนย์สองนะคะแปดห้าศูนย์นะคะ วันนี้คิดว่ามีเบิ้ลศูนย์ศูนย์ห้าห้านะคะเลขตามก็เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดนะคะถ้าชอบตามไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะตัวเลขมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ถ้าใครได้แล้วก็ดีใจด้วยเนาะถ้าไม่ได้ก็รอรอบต่อๆไปแล้วก็วันต่อๆไปนะคะไม่ซีเรียสกันนะคะวงเล็บนะคะให้ฟรีนะคะ อย่าลืมนะคะคำเตือนนะคะฟังดีๆนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆไม่เจ็บไม่จนนะคะสวัสดีค่ะ